สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดหน้าต่างนอกนะฮะตำบลหน้าไม้อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม วันนี้มากราบสักการะหลวงพ่อจงนะฮะ หลวงพ่อจงพุทธสโรแห่งวัดหน้าต่างนอกนะครับ พอดีวันนี้มา หลวงพ่อแม้นท่านไปกิจนิมนต์นะฮะไปจังหวัดชัยภูมินะฮะวัดป่าฉับพนังศรีนะฮะ เลยไม่ได้เข้ามากราบท่านนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านบนนะฮะเมื่อกี้มากราบทำบุญบูชาหลวงพ่อจงไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูพาดูตู้วัตถุมงคลทางวัดนะฮะ มาทำบุญกับทางวัดได้นะครับ เดี๋ยวเราพาชมด้านบนนะฮะเมื่อกี้ มีน้องกุมารปิ่นเพชรนะฮะ ด้านบนนี้ปกติหลวงพ่อท่านจะนั่ง รับลูกศิษย์ตรงนี้นะฮะ แต่วันนี้แกไปกิจนิมนต์ทางนอกนะฮะ เรามาดูตู้วัตถุมงคลทางวัดนะฮะ นี่ครับ น้ำมันมนต์นะฮะ อันนี้เป็นบล็อกพระต่างๆนะฮะ นี่ทำลายแล้วนะฮะ นี่คือรูปนะฮะ มีเหรียญ รุ่นเมตตาปี63นะ อันนี้คือทำบุญทอดพระป่าสามัคคีครับชุดละ 1,000 บาทจะได้1ถุงตามนี้เลยนะฮะ นี่ครับชุดละ 1,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะฮะ อันนี้เหรียญท้าวมหาพรหมปี65นะฮะสร้างพันเหรียญเนื้อทองแดงซาตินนะฮะ300 บาทอันนี้คือรุ่นเมตตา63นะฮะ เนื้อตะกั่วหลังจาน 1,000 บาท อันนี้เหรียญท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะฮะเนื้อตะกั่วปี64นะฮะ อันนี้เหรียญหลวงพ่อจง ลูกขนาดใหญ่นะฮะ ทำบุญ100 บาท อันนี้ทำบุญ100 บาทจะได้วัตถุมงคลตามนี้นะฮะ รุ่นซื้อที่ดิน เหรียญท้าวเวสสุวรรณปี63รุ่นเพิ่มทรัพย์100 บาทนะฮะ รูปหล่อพระจงปี60 500 บาทนะฮะอันนี้เป็นปลาตะเพียนนะตะเพียนคู่นะฮะแบบเลี่ยม400แบบไม่เลี่ยม300นะครับ แล้วก็มีน้องปิ่นเพชรนะฮะ ปิ่นเพชรปี64นะฮะหลวงพ่อท่านเจิมให้แล้วด้วย 1,500 บาท นะฮะ นี่ เรื่องท้าวกบิลพรหมนะฮะ รูปรอบพระจง มีทุกไซส์นะฮะ3 นิ้ว 5 นิ้ว 9 นิ้วนะมีหมดเลย แล้วก็ยังมี เหรียญท้าวกุเวรนะฮะปี64เนื้อตะกั่ว150ท้าวเวสเนื้อเงิน2,200ครับลงยา ยังมีเลทเหลือนะเลทท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกเนื้อเงินลงยาสีแดงหนัก4 บาท 4,000 บาท อันนี้เหรียญ หัวเลทนะหัวเลท2,000 บาท เสียนกับปิลพรม ดูฮะ วัตถุมงคลหลวงพ่อ หลวงพ่อจงปี53 600เหรียญ7รอบเหรียญเงินลงยาและการทองคำ7,500พระกง ทุ่งเศรษฐีรุ่นแรกเนื้อน้ำลึก หน้ากากทองคำนะฮะตามนี้เลยนะฮะ25อันนี้เหรียญ7รอบหลวงพ่อนะฮะเนื้อทองแดง200เนื้อทองหลอก200นะฮะอันนี้นะ อันนี้คือเพจทางวัดนะครับ เพจวัดนะฮะติดต่อเพจวัดได้ตามเบอร์นี้นะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในนะฮะ อันนี้คือของกลางนะฮะต้องมากราบรูปหล่อหลวงพ่อจงนะ ท่านนี้เลยครับ ปู่ฤาษีนะครับผม นี่คือหอกลางนะฮะรูปหล่อหลวงพ่อจงที่หลวงพ่อท่านสร้างเอาไว้ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่นะฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าเดินออกมานี่จะเป็นกุฏิเก่าของหลวงพ่อจงนะฮะด้านนี้ข้างบนนี้นะ มีกุฏิเก่าของหลวงพ่ออยู่ตรงนี้นะฮะเปิดได้ขึ้นไปอยู่นะ วันนี้เราลาไปแค่นี้สวัสดีครับ